เอาล่ะสวัสดีครับ อยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมครับ วันนี้มาทำอะไรวันนี้มาจัดโปรเก้าเดือนเก้าให้เห็นกันเลยว่าคันไหนบ้าง โอเค เริ่มจากคันแรกเลยแล้วกันครับ มากับรุ่น Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe นะครับ เป็นตัว Coupe ด้วยบอกเลยว่าโคตรเด็ด แล้วก็บอก config โหดแล้วนะครับล้อ config สี่ config ให้แล้วก็ดูดิ สวยๆ นี่เนียนๆ ไฟ light แอล อี ดี bar คาดกลางระหว่างตัวรถนะครับท่อ Sport Exhaust ตัวนี้ก็เสริมขึ้นมาให้ท่อลมขอบท่อลมดำมีมาให้แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ข้างในชวบมาดำแดงเครื่องเสียง Bose นี่ปรับโลโก้หัวหมอนมีมาให้แล้วก็ดูดิเบาะเนียนๆเหมือนกึ่งเป็นกึ่ง bucket seat ละกันเนาะต้องพูดเป็นกึ่ง bucket seat แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย info เอ้ยไม่ใช่ infotainment ต้องเรียกต้องเรียกว่าพวงมาลัย multifunction แล้วก็ตัวปรับตัวนี้ ปรับเป็นระบบไฟฟ้าและน้ำมันหรือเป็นไฮบริดก็ได้นะครับ E Hybrid Hybrid แล้วเอ้ Eco Hybrid Sport Sport Plus แล้วก็ Sport Response มับนะครับ มีมาให้ Sport Response มีมาให้นะ ก็ Sport Chrono ทุกอย่างใช้งานทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรได้แน่นอน เพราะไมล์แค่ สองหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเท่านั้นนะครับ นี่ อันนี้น้ำมันใกล้หมดนะผมเดี๋ยวผมไปเติมให้นะครับ ไม่ต้องตกใจว่ามันขึ้นอะไรเตือนขึ้นมานะ <laughs> บอกเลยว่าน้ำมันใกล้หมดเดี๋ยวผมไปเติมให้นะครับ โอเค ปั๊มโลโก้ตัวนี้ไม่มีไม่ได้ config มาเพิ่มเหมือนคันเขียวนะครับคันหัวเกียร์ตัวนี้ก็ไม่ได้ config มาเพิ่มเป็นปั๊มโลโก้มาให้นะครับ แต่มีโลโก้หัวหมอนมีมาให้ทั้งสี่ตำแหน่งเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้จากราคาผมเปิดราคาเลยละกันคันนี้ นี่ดูไปพร้อมกัน ถ้าใครดูหลาย ๆ ลูกค้าหลาย ๆ คนหรือคนดูหลาย ๆ คนจะดูในคลิปผมเนี่ย ราคาคันนี้ตั้งอยู่ที่หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท ตอนนี้ผมตั้งตอนนี้ปรับเป็นโปรโมชั่น เก้า เดือน เก้า ลดไปเลยทันที สามแสนเหลือแค่หกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนๆนะครับ ไมล์แค่ สองหมื่นหกพัน ต้องรีบโดนนะ ไม่งั้นนะเดี๋ยวลูกค้าเขาจะลูกค้าท่านอื่นเขาจะฉกไปก่อนนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าใครหารถดีๆ สภาพดีๆอย่าคิดนานเลยคุ้มทุกเม็ดเงินแน่นอนครับ คุ้มทุกเม็ดเงินต้องย้ำว่าคุ้มทุกเม็ดเงินเลย อืมแล้วนี่ทุกอย่างผมว่าผมรีวิว ผมว่าผมรีวิวไปแล้วเนาะว่าเออคันนี้กับคันเขียวมีอะไรบ้างนะครับ โอเค มาต่อกับคันที่สองผมขออนุญาตดับเครื่องนะครับมับโอเค ผมขออนุญาตดับเครื่องครับ อ่า สวยๆเลยนะพวงมาลัยเป็น multifunction แบบนี้ทุกอย่างใช้งานได้ครบเหมือนรถบ้านเลย ซึ่งจริงๆมันก็คือรถบ้านนั่นแหละ แต่แต่อยู่ในคราบรถสปอร์ตนะครับ แล้วก็ยังให้ความสบายอยู่ในตัวด้วยนะครับ โอเคมากับต่อคันที่สองเลยมับปิดประตูและล็อก โอเค มาต่อคันที่สองมับเขาให้ Mercedes-AMG จี แอล ซี สี่สิบสาม โฟร์ แมติก แต่เป็น Bi-Turbo แต่ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ โฟร์ แมติก Plus นะครับ ไม่ Plus นะ อย่างที่ผมบอกหลายๆ คลิปแล้วว่าคันนี้เนี่ย เป็นปีศาจ เอ เอ็ม จี ที่บอกเลยว่าดุดันแต่ละครอบครัวนะ ยังยังแบบว่ายังโออยู่เลยไออารมณ์รักๆอยู่รักครอบครัวไม่ได้กระโตกกระตากหรือแข็งกระด้างมากเกินไปนะครับ เอาล่ะ มาครับดูสภาพโดยรวมก่อนเลยว่า มากับสีดำต้องบอกเลยว่าสีดำทุกคันของ ทั้งโลกดีกว่า สีดำเป็นอะไรที่เห็นรอยง่ายมาก มากกว่าสีเทาและสีขาวนะครับ คือสีขาวเนี่ยถ้าเกิดอะไรเป็นสีดำหรือขีดข่วนที่เป็นรอยสีขาวขึ้นมาเนี่ย สีดำปุ๊บเมื่อไหร่ ถ้าเป็นขีดเส้นสีดำปุ๊บเห็นง่ายเลย แต่ถ้าเป็นสีดำคือรอยถลอกหรือรอยโดนชนจะเห็นได้ง่ายกว่าคันสีขาวนะครับ โอเค นี่ แต่แต่ความคิดนี่คือสำไอสำหรับในสายตาผมนะ ผมว่ามันเห็นง่ายกว่านะครับ โอเค Mercedes-AMG GLC สี่สิบสาม โฟร์ แมติก แต่ไม่ Plus นะครับ แล้วก็เป็น Bi-Turbo ด้วย เอาล่ะ โอเค คันนี้มากับเลขไมล์แค่สองไอ้หมื่นหนึ่งกับสองร้อยหมื่นหนึ่งกับสองร้อยกิโลเท่านั้นนะครับ อ่ะ โอเค มาดูข้างในกันบ้าง เดี๋ยวหาว่าหลอกตากัน นี่ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบสี่กิโลเท่านั้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นหน้าเดิมให้ดีกว่า อ่ะ โอเค อย่างนี้มันจะได้ดูสะอาดสะอาดตาหน่อยนะครับ โอเค บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปโคตรคุ้มเลย เอาจริงไม่แค่หมื่นสองร้อยกว่าโลเนี่ย เจ้าของเดิมต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยจอดมากกว่าใช้ นะครับ คือพอสไลด์มาลงอย่างที่ผมพูดตั้งแต่คลิปแรกยันตอนปัจจุบันนะครับ คือถ้ามาลงปุ๊บล้างจอดทันที ไม่มีการเก็บงานก่อนใดๆเกิดขึ้นนะครับ โอเค คันนี้ ทุกอย่างเหมือนรถบ้านที่อยู่ในคราบรถสปอร์ต นี่ center mark สีแดงพวงมาลัย Alcantara แล้วก็เอ็มท้าย เอ เอ็ม จี ท้ายตัดแบบนี้มาให้บอกเลยว่าโคตรเท่ แล้วมันโหดนะ บอกเลยว่าโหด แต่ยังเรายังขับเป็นโหมดที่ยังเป็น comfort ได้อยู่ นี่ครับสปอร์ตอันนี้ผมเมื่อกี้ผมนี่ sport plus sport แล้วก็ comfort ขับสามารถสามารถขับสบายสบายได้ ไม่ได้กระโตกกระตากหรือรุนแรงมากนะครับ คือต้องพูดว่ากำลังเหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้ ซึ่งเอาตอนคันเร่งลงมาให้มันเบาลงและขับสบายมากขึ้น แล้วก็ พวงมาลัยอ่ะโอ้โหโคตรเบาเลย เอานิ้วเกี่ยวดูดิ โคตรเบาเลย เนี่ยพวงมาลัยเบามากนะ แต่มันยังให้ความแอร์ฟรีหน่อยก็คือให้ขับสบายมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเกร็งแขนหรืออะไรใดๆเกิดขึ้นนะครับ โอเคคันนี้เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลงรถนี่เอาคันนี้เอาเอาราคาก่อนเลยว่าเขาให้อาหารดูพร้อมกันเลยตอนแรกแต่ท่านก็อาจจะรู้ราคากันแล้วเนาะผมตั้งเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ปรับลงเหลือแค่สามล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทถ้วนๆลดไปเลยสองแสนสี่จากราคาสี่ล้านกับเก้าหมื่นบาทถ้วนๆนะครับ ตอนนี้เหลือแค่สามล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทเอง จริงๆ มันน่าใช้รถ อ่ารถตระกูลแบบเนี้ยต้องบอกว่าต้องบอกว่ารถตระกูลแบบนี้บอกเลยว่าน่าใช้แล้วก็น่าเก็บสะสมเป็นหนึ่งคันนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยอนาคตรถน้ำรถน้ำมันจะไม่มีแล้ว ถ้าใครรีบซื้อเนี่ยสำหรับผมนะ มีการประมูลเกิดขึ้นแน่นอนรถน้ำมันที่เป็นตัวโหดแบบนี้นะครับ โอเค สภาพโดยรวมบอกเลยว่าสมบูรณ์ทุกอย่างคือล้างจอด panoramic เอ้ยไม่ใช่ panoramic เป็นซันรูฟมาให้บานโตๆที่ยังรักครอบครัวอยู่นะครับ โอเค มาเดี๋ยวที่ผมก็เรื่องราวก็ตามนี้แล้วกันเนาะโอเค ตอนนี้วันนี้ไม่วันนี้ต้องบอกก่อนว่าคันวันนี้ไม่ได้มารีวิวรถอะไรแต่อย่างใดแต่มาบอกโปรโมชั่นกระซิบโปรโมชั่นให้ทุกคนรู้กันว่าคันนี้ผมปรับลงมาเหลือแค่สามล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท คันนี้เหลือหกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท อันนี้ลดไปเลย สามแสนบาท คันนี้ลดไปเลย สองแสนสี่นะครับ โอเค หากลูกค้าคนไหนสนใจไม่ว่า Mercedes Mercedes-AMG GLC สี่สิบสาม หรือ Porsche คูเอ Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe นะครับ ก็รีบติดต่อเข้ามานะไม่งั้นโดนฉกไปก่อนนะ ไม่งั้นหายนะ ไม่ทันนะ ไม่ทันนะ โอเค แต่คันนี้ถามว่าจัดไหมคันนี้ก็ยังจัดอยู่ราคาเท่าเดิมราคาตั้งอยู่ที่เก้าล้านสองตอนนี้ปรับเหลือแปดล้านเก้าเก้าพร้อมเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้เลยทันทีไม่เสียดอกเบี้ยสักบาทนะครับ โอเค เรื่องราวก็ตามนี้แล้วกัน หากลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อแจ็คได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ หรือว่าจะมาหาแจ็คได้ที่นี่เลย โฟร์ King Luxury Car อยู่เส้นเกษตรนวมินทร์ตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อก บี ห้า เท่านั้นนะครับ โอเค เรื่องราวก็ตามนี้แล้วกัน เดี๋ยวอย่าพูดเยอะเดี๋ยวคนดูจะเบื่อเอาไปแล้วครับ บ๊ายบาย